เฮ้ยเสียงใครเสียงใครเฮ้ยเสียงใครมาเฮ้ยเสียงใครมาเฮ้ยเสียงใครมาเฮ้ยเอ้าเฮ้ยใครมาใครมาใครมาเฮ้ยมามาขับฮอหน่อยครับมาขับฮอหน่อยครับมาขับฮอหน่อย
ให้ผมขับฮอเหรอ
โอเค
หาคนมานี่นะหาคนมาหน่อยหาคนมาหน่อย
พวกกันดิ
ความความค่าความอยู่เคส
เล็กออกมาหน่อยเลย
ทำไมกูไม่เห็นรถอ่ะคืออะไรวะ
โหลดใหม่ครับต้องโหลดใหม่รอรอเก็บใหม่เก็บใหม่
เอ่อขอตำรวจ
รถน้ำสองคันเลยอ่ะ
ยอดโคเคน
ใช่ไหม ต่อเลยบอส
เฮ้ยไอ้ตึกตึกตึกชมพูยังอยู่เหมือนเดิมนะกระดาษชมพูอ่ะ
ไอ้ป๊อกขับรถอะไรอ่ะป๊อก
ไอ้แม็กแมนเฮีย อยู่รถอยู่
อยู่นะอยู่นะวิชั่นนะเป็นวิชั่นขาวนะครับตึกชมพูกระดาษชมพูมาได้นะมาดักได้นะ
ไอ้ตีมานี่ดิ
กระดาษชมพูมาดักได้นะกระดาษชมพูมาดักได้นะ
เอาดี
เด้อ
ไม่หลุดไม่หลุดตามอยู่ตามอยู่
อร่อยเฮียภาพไปตรง
มามาไม่มีใครมาไหมกระดาษชมพูได้นะได้นะมีมีสิทธิ์ได้สูงนะ
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
วิชั่นนะวิชั่นนะวิชั่นนะเออผมโดนยิงตก ไม่ตาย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 แต่ฮอแต่ฮอระเบิดนะ ยังอยู่นะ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  สัตว์
เอกรถ หน่อยบ้างหน่อย
เล็ดลอดมือกูไปได้
ตำรวจคนหนึ่งเด้อ
ไอซันไหมไอซันไอซันมา มากระหล่ำพูยน้อง
พาพารถก่อนเดี๋ยวมันขึ้น
เยซันไม่เข้าวอยกูปวดหัวเลย
ตอนนี้มีเคสตรงไหนบ้างครับพี่
มาขอตำรวจโคเคนคันหนึ่งรถเขาติดต้นไม้ ไม่มีลูกซอง
ไปครับกำลังไป
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันเจอรถเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปรี้ยวนะไอ้พวกนี้มันเปรี้ยวนะ มันอยากให้ผมเอารถแบบเฮี้ยๆไปไล่อะได้เดี๋ยวกูจัดให้ได้
เฮ้ยพี่ผมเจอเคสครับเจอเคสเจอเคส
มีคนขอคนมารับได้ไหมครับคนหนึ่งอยู่ตรงร่องแก่ง ตกน้ำครับรถตกน้ำครับครับผม ตัวเก้า
ข้างหลังป๊อกในเมืองป๊อก
โอเค
เจอเฟอร์ไหมเฟอร์ดำอ่ะ
อ๋อไปไหนแล้วอ่ะไปแล้วเหรอ
เอ้า
เป็นชมพูยังอยู่ไหม
มันอยากเจอลูกรักผมเหรอนะไอ้หนูอยากเจอลูกรักกูเหรอ ปีดอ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 แหม
ไหนนะไหน
ชมพูแลชมพูตรงยาวเหินเข้า เหินพาด
แลชมพูเหรอเหินโอเวอร์เหรอ
ยังไม่เหินยังไม่เหินตรงไปสเตเดียม
สเตเดียม
ก็ตรงยาวตรงยาวเข้าสเตเดียม
ไม่ใช่โทษทีโทษทีโทษทียาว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 
เปิดหัวอยู่เปิดหัวอยู่
เห็นละตามไปก่อน
แรงมาก
ตามตลอดนะตามไม่ทัน
รถดีกว่าว่ะ
พ่อเหรอ
ไม่ลงไม่ลงค่ะเอออยู่เออเออ
เจอละเฮียเจอละ
ท่าเรือ
เฮียเฮียเฮียลีเฮีย
เดี๋ยวหนุ่มเยี่ยมไรหนุ่มเฮ้ยหนุ่มหนุ่มเยี่ยมไรหนุ่ม
เขาจะเหินติ๊กต็อก
ไม่ถึงไม่ถึงได้รถขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นไปมัน
ลงลงลงล่างลงล่างลงล่าง ไอ้นี่น่าจะไลฟ์ติ๊กต็อกได้ไลฟ์แล้วกูจอดจอดขวากูจอดขวา
เลยเกินเกินเกิน
ปะ
คุยอยู่ปะ
ขึ้นครับขึ้นเขาขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้นเขาขึ้น
เกิดขึ้นดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปชิดไอ้เหี้ยเซนเองได้ไอ้เหี้ยเซนได้มึงจะเอาชิประ มึงจะเอาชิประ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไอ้น้อง ได้ มึงจะเอาชิประเฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนจุดเว้ยเฮ้ย
บินนะข้าหนำบินข้าหนำบิน
เอาตกน้ำ
ออกออกออกปั๊มออกปั๊มไปไปดักปั๊มคนนึง
มีเคสตกน้ำนะมึงนะมีเคสตกน้ำผมด่วน
เคสส่วนด้วยเคสส่วนอีกเคสนึงไปสเตเดียม
โอ้โหวุ่นวายจังวะ
เจออยู่นะเจออยู่นะ
I'm coming yeah I'm coming
สะพานใต้สะพาน
I'm coming bro help help I help you okay I help you come on come on เจอได้เคสหนึ่งนะครับผมพอดีว่าผมปิดงานคนเดียวเลย
แตกนะแตกนะแตก
น้ำไม่แตกนะครับผม
โอ้
โทนี่เจอเคสหนึ่งครับคันขาว
หลังซ้ายแตกหลังซ้ายแตกอีก
น้ำน้ำพี่ป๊อกน้ำเอาเลยน้ำอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมอุ้มต่อเลยได้ครับเดี๋ยวผมอุ้มต่อครับ
คืออะไรพี่แจ็ค
อ๋อโทษทีน้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
ล่าสุดกดมาขับบันได
อยู่อุโมงค์ค่ายทหารนะครับ
เดี๋ยวไปนะพี่เดี๋ยวไปเบิกรถแป๊บนึง
ชุบชุบชุบหน่อย
เอาน้องน้องเป็นไรน้องน้องเอ็งเต้นไหมอ่ะโหลหนุ่ม เอ็งเป็นไรเนี่ยน้องเอ็งเป็นไรปะเนี่ย
ฮัลโหลมามารับกันหน่อย
น้องเอ็งเป็นไรปะเนี่ย อ้าว เฮ้ยน้อง เฮ้ยเอ็งโยกเลยเนี่ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย
ค่ายนะครับ
เหมือนเอ็งมึนอะ
หลังซ้ายหนึ่งเคส
ยี่มีใครไล่ตรงไหนไหมครับในเมืองผมอยู่ในเมืองผมพร้อมลั่นให้นะผมบอกก่อน
ด้วย
ที่ไหนครับที่ไหนครับ อ้าว
ครับในเมือง
ช่วยด้วยแล้วไปไหนครับ ได้ครับได้ยังเคสนั้นได้ยังเอ่ยโอ้ผบไม่ไหวแล้วผบฝีมือตก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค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 ผบโอเคผบ ฝีมือตกนะครับเนี่ยจับเคสช้าขึ้นนะ
You got something in common with scuba divers, why could the guys indeed?
นอกเมืองมีใครไล่ครับนอกเมือง เจอไหมครับเจอ
ค่ายทหารครับผมไล่อยู่
เดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวเสริมให้ครับผมสวยครับลั่นนะ ขอขวายางได้ไหมขอขวายางได้ไหมขอขวายางได้ไหม
ส่วนมากผมค่อนข้างที่จะเก็บหมดสี่ยาง
เดี๋ยวปิดงานคนเดียวทั้งนั้นเดี๋ยวผมไม่ไปแล้วครับเดี๋ยวเล่นคนเดียวเลย
โมเล่น
กันไปอีก
เดี๋ยวเล่นไปเลยคนเดียวนะเดี๋ยวผมขอกลับสนอเดียวาครับเป็นแบบนี้ ได้ขวาครับได้ขวาหรือยังได้ขวาหรือยังเอ่ยยังนะอ๋อโอเคไว้ก่อนเลย
เอาได้มีสองเคสเลยพี่ฟัน
ที่ไล่เคสหนึ่งอยู่
ในเมืองมีอีกเคสนึงนะรถคันสีขาวไอ้นก
ก็มันสวนเข้าเมืองมาเมื่อกี้ตามไม่ทันว่ะ
เออในเมืองให้หมดก่อน เซตเราในเมืองอ่ะ
สวนไปอ่ะอยู่สนามบินอ่ะเมื่อกี้ที่สเตเดียมอ่ะ
สวนเข้าเมืองมาเลยเมื่อกี้คันนึง หายไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวเคลียร์นะครับในเมืองเคลียร์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการนอกเมืองให้เคลียร์หน่อย <laughs> เน้นฝอยจัดเลยจะทำงานตำรวจกู